ครุฑไม่โดนครับ เอาละครับออกแข้งซ้ายหน้าได้แม่หมัดนี้ครับ
ใช่เจอแข้งของพญาครุฑครับมีหมัดตามมาอีกครับ โอ้โหศอกศอกอีกทีแต่เฉียวไป ศอกอีกทีครับนี่แหละครับทีเด็ดมาแล้วครับโอ้โหความหลากหลายของอาวุธออกอย่าง
ถีบหมัดขวาศอกซ้ายครับแม่เฉียวไปเฉียดมาครับแทงเข่าซ้ายครับ <laughs> ยังแม่กำปั้นของก้องโพชัยล้อเล่นไม่ได้นะครับหยับนะครับพญาครุฑสร้างจังหวะออกแข้งซ้ายหน้าครับ ก้องโพสายตรงครับนี่ครับฮุกขวาได้ แม่ขอแม่นๆนะครับสายตรงของก้องโพชัยแข้งขวาไม่ถึงครับพญาครุฑ โอ้มา
จะฟันศอกไม่ถึงครับ ก้องโพชัยใจเย็นครับใจเย็นแต่รับไปเยอะเอาละครับเริ่มเอาคืน
เตะขวาครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วหมัดซ้ายขวาครับนี่ครับหมัดซ้ายครับเอาละครับโดนกำปั้นของก้องโพชัยนะครับพญาครุฑโอ้เป็นชุดที่ออกได้ดีครับเอาละครับของมันโดนกันได้ครับกำปั้นซ้ายครับโดนอีกซ้ายหนึ่งครับทางด้านของพญาครุฑถอยกุเลงกุเลงแล้วครับ
นี่ครับพอโดนแล้วมีอาการให้เห็นครับ
เอาละครับอย่าลืมนะครับที่สปปลาวก็มีคณะผ้าป่าเหมือนกันนะครับเอาเตะขวาครับ ขยับเข้าไปเตะขวาครับพญาครุฑหมัดซ้ายไม่ถึงฮุกขวาได้ครับพญาครุฑครับ เตะพับในครับ โอ้แข้งขวาครับของพญาครุฑ หมัดซ้ายโอ้ยโดนซ้ายอีกแล้วครับเอาละครับแล้วก็ขึ้นคอจะจะสับศอกผลักออกครับก้องโพชัยรู้ทันครับ
ไปขวาครับศอกของพญาครุฑครับนะ
พอมันได้นับเนี่ยมันค่อนข้างจะเสียหายพอสมควรครับต้องหาวิธีเอาคืนครับอะไรมายืนกดดันคู่ครับหมัดขวา ก้องโพชัยขยับเข้าไปครับโยนเข่าขวามาครับ ฮุกซ้ายครับ ฮุกซ้ายไม่ถึง
จากที่ได้นับ
นะครับพยายามจะสับศอกไม่ถึงครับสับศอกซ้ายก็ยังไม่โดน ก้องโพชัยครับนี่ครับซ้ายตรงครับยังหวังได้อยู่ครับของมันโดนกันได้ครับสับศอกขวา เสียบเข่าซ้ายครับพญาครุฑครับก้องโพชัยก้องโพชัยเจอขวางเจอขวางจะสับศอกไม่เข้าครับตัด กรรมการก็พยายามจะส่งสัญญาณครับ ก็เป็นพญาครุฑเสือจันทกมวยไทยหรือว่าสออิสระโชตินะครับแชมป์รถ ONE Thailand ซีซั่นสามจากประเทศไทยของเรานะครับเป็นฝ่ายชนะ